มีฝนตก ฝนตกแล้วก็ตกปลาที่มันดูแบบว่าอันนี้ได้เยอะเลย ดูสิ อันนี้เป็นของโรบินนะคะโรบินส่งมาบอกว่า ถึงคุณเจ้าของฟาร์มนะคะฉันอยากจะขอโทษที่ล้อคุณด้วยกระท่อมของของคุณนะตอนที่เราได้เจอกันครั้งแรกมันเป็นบ้านหลังบ้านบ้านหลังที่ดูดีนะยังไงสักคุณอาจจะต้องใช้พื้นที่มากขึ้นในสักวันนั่นแหละที่ฉันจะช่วยได้ ถ้าคุณเอาวัตถุดิบมาให้ฉันแล้วจ่ายค่าจ้างฉันสามารถขยายบ้านของคุณได้นะ เออ การขยาย ขั้นแรกของฉันคือห้องครัวด้วยห้องครัวคุณสามารถทำอาหารตามสูตรที่มีได้อย่างไรก็ตามคาดหวังว่าจะได้รู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านที่ Stardew Valley นะ ใช่ไหมท้องถิ่นแถวนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปเลยก็คือ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปเลยก็คือเราจะไปตกปลา เราจะไปตกปลาจริงๆนะเราจะไปซื้อกระเป๋าแล้วเราก็จะไปตกปลากัน เราได้สิบเอ็ดอันใหม่ด้วย ปึ๊บ นี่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  มันมันมีอะไรอีกหน้า อะไร โอ้ขอโทษ เฮ้ย เป็นคนรวยฮะผมรับบทเป็นคนรวย การหาเงิน นะฮะ ไอเดียที่เราขึ้นมาผุดตัดสินใจว่าตาฟักคืออะไร นะ เออ อืม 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 ยังไงดีนะ นะ ยังไงเต้ โอ้ย เหนื่อย เดี๋ยวไปเตรียมไปซื้อเนี่ย ชุบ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 เอ้า อ้าว รู้สึกเสียใจ อืม เอาเก็บสาหร่ายกับพวกนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ หินด้วยเพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้ ก็นี่ แล้วก็ พรุ่งนี้เราก็ไปซื้อนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นใน เออเดี๋ยวนะ เราขึ้นไป อืม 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 เออ ได้ปลาใหม่ ชุบชุบ <laughs> ชุบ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  ชุบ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 ไอ เราจะรวยไปกับการ <laughs> จะรวยไปกับการตกปลา จริงๆนี่ฉันมันน้อย ไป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  อืมอุ้ย ไป อืม อืม โอ้ยของเต็มมาก เรากินอันนี้ได้เรากินอันนี้ เอ เอเอเอ มาช่วยมาช่วยมาช่วยติดติดอะเออเออเออติดอะ อืมเอาไปเลยเอาไปเลย อืม แล้วต่ออันนี้สิ บายบายทำอะไรต่อดีอ่ะ บายอ่ะอืมหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้จะไปแดดทั้งวัน เราก็ทำได้แค่ว่าเราจะต้อง นอนแล้วหรือเปล่า นอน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 แล้ววันแรกๆแต่ยังไม่มีอะไรทำนะส่วนใหญ่จะมีอะไรทำที่นู่นน่ะ หลังแบบหลังนู่นเลย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ชาวประมง เราจะเป็นคนที่ราคาเพิ่มสูงขึ้นทุกๆวัน